และแล้ว แล้วเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะ อันนี้มันจะเป็นแบบ อันนี้มันสิใบใหญ่ๆจักหน่อย ลายมันลายงามบ่ ลายธรรมดานะ ลายธรรมดา อันนี้แบบยังไม่ได้ประดับ แต่คิดว่าจะประดับอยู่เลย คิดว่าจะประดับ เนาะ ประดับเขาก็สิมีวิธีทำดอก เฮ็ดดอกไม้ประดับ อันนี้ดอกไม้ของเราเตรียมมาแล้ว เดี๋ยวถักให้ดู สิว่าถักบ่ได้ นี่วิธีดอกไม้ประดับ ดอกไม้ก็ติดตรงนี้ แต่ว่าต้องมีเชือกก่อนเนี่ย ต้องเชือกก่อน เชือกนี่เอาสีเดียวกันเนาะ เชือกเนาะ สีเดียวกัน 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 สีเดียวกันจะได้สวยๆ แบบนี้ อันนี้เชือกนี่ก็ถักโซ่ โซ่ยาวๆแบบนี้ โซ่ยาวๆแบบนี้ค่ะ เชือกมัดไว้ก่อน เชือกมัดไว้ อันนี้ของพี่เสมอเองเด้อหมวกอันนี้ หมวกใบนี้ของพี่เสมอเอง อันนี้ดอกไม้ที่เราเตรียมไว้ ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็จะมาติด ติดตรงนี้ ดอกนี้เพิ่มอีก เพิ่มนี้ดอกนี้เพิ่มอีก แบบนี้ แบบนี้ เพิ่มแบบนี้ เพิ่มแบบนี้ แล้วก็จะมีเข็ม เขาต้องใช้เข็ม เข็มเย็บ เข็มอันนี้ หรือว่าจะเพิ่มอีกดอก เพิ่มอีกดอกก็เอาวิธีการถักดอก วิธีการถักดอก วิธีการถักดอกก็ง่ายๆ โซ่ 10 โซ่ 10 ห่วง หรือจะเอา 11 ก็ได้ โซ่ 11 ห่วง ก็มาติดริม ติดริม ติดริมท้าย ติดริมท้ายก็จับอันนี้รวบไปนำเลย ขึ้นโซ่อีก 3 อันนี้วิธีถักดอกไม้ ดอกเล็กๆ ใส่อีกดอก ใส่อีกดอกหนึ่ง ใส่อีกดอกหนึ่งเป็น 5 ดอกเนาะ นี่ พอได้สามหลัก โซ่อีก 3 แล้วก็ลงมา ลงมาเลย แล้วก็ขึ้นโซ่อีก 3 โซ่อีก 3 แล้วก็มาอีก ง่ายค่ะง่ายบ่ยากค่ะ ง่ายมาก เขาก็ดันเข้ามา อันนี้เขาพอแล้วเขาก็ดันเข้ามา ดันเข้ามา ให้มันเป็นกลีบดอก โซ่อีกสาม โซ่อีกสามลงมา ลงมา ลงมาแบบนี้ โซ่อีกสามขึ้นไป แล้วก็ตัวตั้ง ตัวตั้งหนึ่ง ตัวตั้งนี้พันควักสามหลัก พันควักสามหลัก พันควักสามหลัก
ของมาส่งหรือเปล่า
เอาหลุด
ของมาส่งหรือเปล่า
ส่งของเหรอ
ฮัลโหลครับ
นี่ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาให้มันเป็นกระยึกกระยักหน่อย หนึ่ง สอง สาม ดึงเข้ามา ดึงเข้ามา
ผมไม่รู้ครับ
หนึ่งสองสาม
โทรผิดหรือเปล่าครับ ครับ
บ้านคน
ใช่
ส่วนใหญ่ไม่มีหรอกนะแต่เขารู้จักบ้าน
โทรผิดหรือเปล่า
หนึ่ง สอง สาม ดึงเข้ามา ก็ทำโซ่ลงไปอีก สอง สอง ลงเข้าไป ลงเข้าไป เขาสิใส่ห้ากีบ ห้ากีบมันจังสิงาม ห้ากีบสิพอดี สี่กีบมันก็บ่พอดี สามกีบมันก็หน่อยโพด สี่กีบ บ่คัก ห้ากีบ ถ้าห้ากีบจะพอดีนี่ดิ มันจะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบดอกไม้ดอกเล็กๆแบบนี้ ง่ายมาก ง่ายมาก แล้วก็โซ่ลงไป สาม เป็นอันว่าเสร็จ แบบนี้ อันนี้มันก็จะเสร็จพอดี เสร็จแล้วก็ดึงโซ่เข้ามา แล้วก็ตัด ปั๊บ อุ้ย อึ๊บ แล้วก็ดึงปุ๊ดขึ้นมาเลย มันก็จะไม่ไหล อันนี้เราก็มาเล็ม เล็มตัวนี้ อันนี้ดึงมาซ่อนด้วย อันนี้ดึงมาซ่อน ดึงมาซ่อนข้างใน ดึงเข้ามา ปึ๊ด ป๊อปเข้ามาเลย ป๊อปเข้ามาเลย มันก็จะไม่เห็นอยู่ข้างหน้า ก็จะไม่โชว์ นี่ก็ได้ดอกน้อยๆแล้ว ดอกน่ารัก เล็กน่ารัก เพิ่มไปเลย เพิ่มไปเลย เพิ่มหมวกของเรา สวยบ่สวยบ่ ก็สิหลายโพดหลายโพดเอาออก หลายโพดเอาออกหนึ่ง สองเอาแค่สามพอดีเนาะ สามดอกพอดี สามดอกพอดี อันนี้มีเชือกพร้อมบัดนี้เราก็มาเย็บติดเชือก เย็บติดเชือกอันนี้ นี่ สวยอยู่เนาะ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะที่รับชม